ออกมาดูน้ำเหรอลูก
ขุดเจาะบ่อบาดา
ขุด <laughs> เจาะ
ล
ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านนายกอบจที่ดูแลโรงเรียนวัดและชุมชนนะครับ ได้ประโยชน์ที่แท้จริงกับลูกๆและประชาชน
เดี๋ยว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ
ที่นี่อบจครับ
ที่นี่อบจค่ะพบกันเป็นประจำนะคะทุกสัปดาห์นะคะทุกวันศุกร์
ครับผม ทุกวันศุกร์
บางวันก็เสาร์
ถ้ามีงานก็เสาร์
ค่ะกับภารกิจนะคะข่าวสารต่างๆขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะว่าในแต่ละสัปดาห์ค่ะองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะได้ลงพื้นที่ไปปฏิบัติภารกิจนะคะไปทำกิจกรรมโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ไหนกันบ้าง
ครับ ครับผม ครับผม
นะคะคุณผู้ชมก็สามารถมาติดตามได้ในรายการที่นี่อบจ
ครับผมติดตามได้ที่เพจองค์การ
นะคะ Facebook นะคะ
เพจ Facebook องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็ช่อง
ค่ะ
YouTube องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ครับ
ใช่แล้วค่ะก็สามารถเข้าไปติดตามได้ทั้ง2ช่องทางนะคะกับภารกิจต่างๆของท่านนายกอบจ
ครับ ครับผม
นะคะรวมไปถึงคณะผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ด้วยค่ะ
ครับ
และในวันนี้สัปดาห์นี้เราก็ยังคงมีข่าวสารนะคะที่เรียกได้ว่าน่าสนใจเลยทีเดียว
ครับ ครับผม
ในช่วงนี้กับการ
ขุดเจาะบ่อบาดา
ขุด เจาะบ่อบาดาลนะคะท่านนายกยังคงนำทีมงานนะคะฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของอบจนครสวรรค์ลงพื้นที่ไปทำการขุดเจาะบ่อบาดาลนะคะกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว
ล ครับ อ่า ครับ ไม่หยุดหย่อนไม่หยุดหย่อน
นะคะไม่หยุดหย่อนในสัปดาห์นี้ก็หลายบ่อแล้ว
ใช่
นะคะหลายบ่อแล้วทั้งขุดเจาะทั้งเป่าล้าง
อ่าใช่พี่
บ่อน้ำบาดาลนะคะในพื้นที่ต่างๆของจังหวัดนครสวรรค์เพื่อที่จะเป็นการแก้ไขบรรเทาในเรื่องของปัญหาภัยแล้งนะคะเพราะว่า
อ่า ครับ
เริ่มเข้าสู่หน้าแล้งแล้วใช่ไหม
ใช่พี่
เดี๋ยว ก็อาจจะมีในเรื่องของการฝนนะคะที่อาจจะ
ทิ้งช่วงเขาเรียกฝนทิ้งช่วง
ทิ้งช่วง
เอ๊ะวันหลังอื่นเอ๊ะวันนี้อื่น
ช็ อต
กินยาแก้แพ้ไปมันอื่น
ช็อต นั่นแหละค่ะก็เรื่องของฝนฟ้าอากาศด้วยนะคะก็จะเป็นที่จะต้องมีการเตรียมความพร้อมเอาไว้นะคะสำหรับในเรื่องของน้ำทั้งการอุปโภคบริโภคนะคะแล้วก็น้ำเพื่อการเกษตรด้วย
ครับ อ่า ครับ พูดถึงเรื่องน้ำเราก็มาอยู่ใกล้น้ำด้วยวันนี้
ค่ะ วันนี้มาเราอยู่กันที่
ที่ท่าข้าวกำนันทรง
ท่าข้าวกำนันทรง
อ่า
ปัจจุบันไม่ได้เปิดทำการแล้วไม่ได้เปิดทำการแล้วนะคะแต่ว่าในช่วงเย็นๆนะคะเพราะว่ามันมีลานกว้างใช่ไหม
ปัจจุบันใช่ครับผม อืม ลานกว้าง
ในช่วงเย็นๆเนี่ยก็จะมี ประชาชนนะคะอาจจะมาทำกิจกรรมทั้ง
ใช่ ใช่ครับ
กีฬานะคะมาวิ่งออกกำลังกาย
มาวิ่ง มาวิ่งผมเคยมาวิ่งอยู่ออกกำลังกาย
ที่บริเวณ
ก็
ลานที่นี่
มีมาแอบตกปลา
ตกปลาที่ไหนคะ
ตกปลาตรง
ที่ไหน
เนี่ยตรงสะพานแอบ หยอกหยอกหยอก
ค่ะวันนี้ก็เลย ถือโอกาสพาคุณผู้ชมนะคะมาดูบรรยากาศ
ครับ อ่า
ช่วงเย็นๆนะคะที่บริเวณท่าข้าวกำนันทรงด้านหลังเนี่ยพระอาทิตย์กำลังจะตกเลยนะคะ
ครับ ใช่ ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี่โดรนนะโดรนนี่เราบินนะเราลงทุนนะ
ค่ะ
มีโดรนบินด้วยแล้วก็ที่เห็นมีพ็อปข้างหลังนี่ <laughs> สนับสนุนโดยนะครับผมอะไรนะสลัน AOA นะครับ
สลัน <laughs> ชื่อร้านอะไรนะ
ร้านสลัน AOA ครับผมอยู่ที่ถนนวิมานแมน
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่เหรอ
ครับ
ค่ะก็วันนี้ทีมงานนะคะก็พาคุณผู้ชมมาสัมผัสมาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างกับบรรยากาศช่วงเย็นๆเพราะว่าส่วนใหญ่เราก็จะไปร้อนๆใช่ไหม
ครับ อ่า ก็ วิวข้างหลังนี่สวยเหมือนกันนะคือเขานิยมมาถ่ายรูปกันด้วยตอนเย็น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ่าย portrait กันสวยงามครับ
ใช่แล้วค่ะ ท่าข้าวกำนันทรง ก็อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะเพราะว่าในอดีตเนี่ยเคยเป็น
ใช่ ครับ
ท่าข้าวนะที่มีความสำคัญของจังหวัดนครสวรรค์
เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่า ท่าข้าว
ท่าข้าวกำนันทรง
อืม
นะคะเรียกได้ว่าที่นี่เนี่ยก็เป็นตำนานนะคะเป็นตำนานของการซื้อขายข้าวนะคะเปิดครั้งแรกที่นี่เปิดปี
ครับ อืม ใช่
2508
2508นี่2565
65
เอ้ย66
66
66กี่ปีวะพี่ อ่า โหนั่นแหละ
ยังไม่เกิดใช่ไหมยังไม่เกิดไปดูข่าวของอบจ.กันบ้างค่ะคุณผู้ชมขุดบ่อ
<laughs> นั่นแหละ อ่า ครับ คุณบอเดี๋ยวขอไอแป๊บนึง
ขุดบ่อบาดาลนะคะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูกันที่
ครับ
วัดท่าไม้นะคะ
วัดท่าไม้
ชุมแสงค่ะ
ใช่วัดที่เขาติดสติกเกอร์หลังรถเปล่า
วัดท่าไม้ที่เคยเห็นบ่อยๆใช่ไหมหลังรถ
วัดท่าไม้เออใช่ติดสติกเกอร์หลังรถไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> คนละที่
ไปที่วัดท่าไม้ค่ะคุณผู้ชมท่านนายกนะคะลงพื้นที่ไปดูการขุดเจาะบ่อบาดาลที่วัดท่าไม้อำเภอชุมแสงค่ะก็ไปขุดที่นี่ทำให้ทั้งวัดทั้งโรงเรียนนะคะแล้วก็ชาวบ้านอีกหลายหมู่เลยนะคะก็สามารถ
อ่า ครับ อืม ครับ
ใช้ประโยชน์นะคะจากการลงไปขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลตรงนี้ได้นะคะ
ครับ อันนี้อำเภอชุมแสงวัด
ชุมแสงค่ะทางอบจ.
อืม
เราก็ให้การสนับสนุนนะคะเครื่องจักรนะคะพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่
ครับผม
ในการเจาะหาแหล่งน้ำแห่งใหม่นะคะก็มีทั้งเครื่องเจาะน้ำบาดาลนะคะรถเจาะที่สามารถเจาะลึกได้ไม่น้อยกว่า300
ครับ
เมตรเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ยังมีรถบรรทุกนะคะเครื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเครื่องใหม่นะคะที่ทางอบจ.เนี่ยทำการสั่งซื้อมาขุดได้ลึกมาก300 เมตรนะคะขุดลงไป300 เมตรรถบรรทุกพร้อมเครื่องอัดอากาศแรงดันสูงนะคะขนาดไม่น้อยกว่า 25 บาร์อีก 1 คันแล้วก็ยังมีวัสดุอุปกรณ์ในการก่อสร้างบ่อด้วยแล้วก็การขุดเจาะครั้งนี้เนี่ยได้น้ำลึกถึง 48 เมตรนะคะได้ปริมาณน้ำ 10 ลูกบาศก์เมตรนะคะต่อชั่วโมงก็จะมีประชาชนที่ได้รับประโยชน์ในพื้นที่นี้นะคะก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมนะคะทั้งวัดท่าไม้นะคะคณะครูนักเรียนของวัดท่าไม้แล้วก็ชาวบ้านด้วยนะคะทั้งหมู่ 2 หมู่
ครับผม ครับ
3 หมู่ 4 ของตำบลท่าไม้
อ่า
นะคะ
ก็ทางชุมชนก็ได้ทราบว่าทางอบจ.มีหน่วยบริการเจาะบาดาลให้กับสังคมชุมชนในเขตนครสวรรค์บ้านเราก็เลยร้องไปนะครับเรียนซักถามขอความช่วยเหลือนะครับ ก็ได้รับการตอบรับมาจากท่านนายกอบจ.ได้เป็นอย่างดี ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านนายกอบจ.ที่ดูแลโรงเรียนวัดและชุมชนนะครับ ได้ประโยชน์ที่แท้จริงกับลูกๆ และประชาชนชาวตำบลท่าไม้ครับ
คือปัญหาน้ำมันมีอยู่แล้วเพราะว่า เนี่ยถังเก่าเนี่ยมันใช้ได้สองหมู่ใช้ได้สองหมู่พอใช้ได้สองหมู่ปุ๊บเวลาคนเขาใช้น้ำพร้อมกันเนี่ยน้ำมันจะเบาเกิดปัญหาน้ำจะเบาแล้วทางโรงเรียนเขาต้องการใช้อย่างรถน้ำอย่างทำอะไรแล้วอย่างสมมติว่าดับเพลิงรถดับเพลิงก็เหมือนกันพอมีตัวนี้ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวจะมีหัวดับเพลิงมาแล้วรถดับเพลิงรถน้ำสามารถมาดูดมาดึงเอาที่นี่ได้เลยทีนี้มันจะสะดวกแล้วต่อไปถ้ามีตัวนี้แล้วนะ หมดปัญหาเรื่องน้ำก็ขอบคุณมากที่ยังเห็นความสำคัญตรงนี้ที่ยังสนับสนุนมาพอสนับสนุนมาปุ๊บ สิ่งที่ได้ก็คือประชาชนเต็มๆไม่ใช่หลวงตาได้ไม่ใช่หลวงใครได้ ประชาชนทุกคน ได้ประโยชน์ตรงนี้หมด
ตอนนี้เนี่ยอบจเราเนี่ยที่บอกว่าเราทำน้ำเนี่ยมา2 ปีแล้ว แต่ตอนนี้เราโดน พูดง่ายๆว่าโดนข่มขู่อ่ะ จากกรมอุตุว่าอาจจะแล้ง5 ปี ไม่ได้ขู่หรอกเขาก็ทำนายมาว่าอาจจะแล้ง5 ปีเขาบอกจะแล้ง5 ปี ทำยังไงน้ำบริโภคก่อนเราก็ต้องเร่งทำบาดาลนโยบายตอนนี้ก็หมายความว่า ประปาหมู่บ้านที่อาศัยสระอย่างเดียวอ่ะและโดยเฉพาะสระที่แห้งเป็นประจำต้องมีบาดาลควบคู่อันนี้ก็ได้บอกสจไปทุกเขตแล้วนะบอกไปทางอบตด้วยว่า ประปาหมู่บ้านที่ไหนยังมีสระอย่างเดียวเนี่ย ติดต่ออบจมาเราจะไปเจาะให้มีบาดาลควบคู่กันไปเวลาแล้งเวลาน้ำในสระแห้งยังจะได้มีบาดาลเข้ามาเสริมช่วยได้ เจาะวันนี้เนี่ยเราได้น้ำ10 คิว เพียงพอที่จะใช้ในวัดโรงเรียนแล้วก็สนามกีฬาแล้วก็เผื่อแผ่ไปครัวเรือนที่อยู่รอบๆวัดด้วย อันนี้ก็คือ จุดมุ่งหมายที่มาเจาะในครั้งนี้
และนอกจากนั้นค่ะนอกจากการขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลแล้วเรื่องถนนนะคะท่านนายกก็ยังลงพื้นที่ไปติดตามการ
ครับผม อ่า ยังมีถนนอีก อืม ครับผม
ดูการซ่อมแซมถนนนะคะในพื้นที่ที่เคยได้รับความเสียหายจากอุทกภัย
อืม ครับผม
นะคะอันนี้ที่
หนองบัว
หนองบัวนะคะเป็นถนนคันคลอง
ครับ ครับผม
เรียกว่าหนองอะไรนะหนองแข
หนองอะไรนะ หนองแขวนปลอก
วนปลอก
อืม
ที่อำเภอหนองบัวนะคะ
แขวน
บ้าน
ปนอกอะไรอ๋อ
แข
แขวนปลอก
วนปลอกค่ะ
ครับผม
บ้านเนินน้ำเย็นหมู่ที่1นะคะถนนคันคลองหนองแขวนปลอกซึ่งเดิมทีเนี่ยถนนเส้นนี้ชาวบ้านในหมู่บ้านเนี่ยเขาก็จะใช้สัญจรไปมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถทางการเกษตรนะคะที่ใช้สัญจรไปมาวิ่งไปมาแต่ว่าเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยที่เกิดน้ำท่วมอุทกภัยนะคะถนนเส้นนี้ก็ได้รับความเสียหายถูกน้ำกัดเซาะจนถนนขาดนะคะจนไม่สามารถสัญจรได้
ครับ อืม ครับผม ครับ
ทั้งชาวบ้านทั้งผู้นำชุมชนนะคะเขาก็เลยมีการประสานผ่านมาทางสจ.ในพื้นที่
ครับ อ่า
นะคะประสานกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ท่านนายกก็เลยสั่งการให้ทีมของ
ครับ กองช่าง
กองช่างนะคะลงพื้นที่ทำไปลงไปสำรวจแล้วก็ไปทำการซ่อมแซมถนนเส้นนี้ให้กับชาวบ้านนะคะ
ครับผม ครับผม ก็คืออบจเนี่ยคือสนับสนุนเครื่องจักรครับผมโดยดำเนินการครับนำรถบรรทุกขนดินนะครับมาถมนะครับใช้รถไถนาปรับพื้นที่ให้มีความสูงขึ้นมาเนี่ย80
ค่ะ
เซน
ค่ะ
ครับผมแล้วก็ความยาวนะครับ480 เมตร เพื่อไม่ให้น้ำเนี่ย เพื่อไม่ให้น้ำมันผ่านแล้วก็กัดเซาะถนนได้นะครับผมทำให้ชาวบ้านหมู่1หมู่2หมู่7และหมู่12นะครับตำบลหนองบัว กว่า200ครัวเรือนนะครับซึ่งชาวบ้านเนี่ย ในพื้นที่ส่วนใหญ่ใช้รถทางการเกษตรครับผมได้ใช้เส้นนี้ในการสัญจรครับเพื่อเลี่ยงถนนเส้นหลัก
ใช่ค่ะ
ทำให้การคมนาคมสะดวกยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะก็ลดระยะการเดินทางด้วยนะคะสะดวกในการสัญจรไปมาในการขนผลผลิตทางการเกษตรนะคะออกไปจำหน่ายออกไปขายกัน
ครับ ครับ
นี่ก็เป็นเรื่องของการทั้ง
ซ่อมถนน
ซ่อมถนนทั้งขุดเจาะบ่อบาดาลเป่าล้างบ่อบาดาลแล้วก็ซ่อมแซมถนนที่ได้รับความเสียหายในพื้นที่ต่างๆค่ะถ้าหากว่าเส้นทางนะคะที่อยู่ใน
ครับผม ครับ
ความรับผิดชอบ
อืม
นะคะขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ตรงไหนที่มีปัญหานะคะชาวบ้านหรือประชาชนก็สามารถแจ้งผ่านทางผู้นำชุมชนนะคะหรือว่าสจ.ในพื้นที่
ครับ อืม ครับผม
นะคะโทรหาสจ.เลยนะคะพอสจ.ก็จะประสานกับทาง ท่านนายกอบจ.นครสวรรค์นะคะก็จะมีการลงไปซ่อมแซมให้นะคะ
ครับ อ่า
แล้วไปดูงานบุญ
ครับผม สัปดาห์บุญพัฒนา
เป็นกิจกรรมหนึ่งของทางกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์กับการจัดกิจกรรม
ครับผม กอง ครับ ครับผม
เรียกว่าสัปดาห์บุญพัฒนานะคะไปจัดกันที่วัดพนมรอกเลยตำบล
ครับผม วัดพนมรอกนะครับ
อำเภอท่าตะโก
อำเภอท่าตะโกนี่เอง
ใช่ค่ะก็บนศาลาการประเรียนนะคะโดยท่านนายกค่ะก็ได้ไปเป็นประธานจุดธูปเทียนนะคะ
ใช่ ครับผม ครับ
ต้องบอกว่าสัปดาห์ งานสัปดาห์บุญพัฒนาเนี่ยก็มีทั้งท่านนายกนะคะทั้งคณะผู้บริหารของอบจ.
ครับผม อ่า
ไปร่วมงานนี้ด้วยกันไปร่วมกันถวายผ้าป่ากองผ้าป่าที่
ครับ
เราเป็นเจ้าภาพนะคะแล้วก็ยังมีการร่วมกันถวายภัตตาหารเพล
อ่า
แด่พระสงฆ์นะคะ
พระสงฆ์ครับผม ซึ่งเงินผ้าป่าสามัคคีที่ถวายได้ในครั้งนี้รวมยอดได้13,382 บาท
ค่ะ
ครับผม ผ้าป่าเนี่ยคือจะเป็นต้นใช่ไหมพี่เป็นต้นที่เขาเอาเงินมาปักใช่ปะ
ค่ะ ค่ะ
คือยอดรวมคือ13,382 บาท ครับผม
3,382 บาทนะคะ
ครับผมซึ่งในงานนี้ครับได้มีการจัดการแสดงนะครับของคณะแม่บ้านด้วยนะครับ
ค่ะ
เพื่อให้การต้อนรับท่านนายกอบจนะครับจำนวน2ชุดนะครับชุดแรกเป็นการรำวงพนมรอกนะครับอันนี้เป็นการใช้ เพลงพื้นบ้านนะครับผมแล้วก็รำบอกบท
ค่ะ
รำบอกบทนะครับที่มีต้นกำเนิดจากตำบลเขาทองนะครับอำเภอพยุหะนะครับซึ่งมีชาวบ้านเขาทองเนี่ยที่ย้ายมาอยู่พนมรอกที่
ค่ะ
ได้มีการสืบทอดกันมาเป็นประเพณีครับ
ก็เลยมีการนำเอาวัฒนธรรมของชาวเขาทองพยุหคีรีเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
มาเผยแพร่นะคะที่ของตำบลพนมรอกที่ท่าตะโกด้วยก็คล้ายๆกับ
ครับผม อืม
พี่น้องชาวอำเภอแม่เปิลนะคะแม่เปิลเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น
ครับ อืมใช่
ชาวภาคอีสานนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวภาคอีสานที่เขาก็มีการย้ายรกรากถิ่นฐานกันมาแล้วก็มีการนำเอาวัฒนธรรม
อ่า ครับผม อืม
นะคะของทางอีสานเนี่ยเข้ามา
ครับ
เผยแพร่นะคะมาใช้กันในพื้นที่นะคะอย่างงานประเพณีบุญบั้งไฟ
ครับผม อ่า
นะนี่ก็มามีที่มานะคะมีที่มาเหมือนกันก็สืบเป็นประเพณีของชาวอีสานไงคะบุญบั้งไฟแล้วพวก
ยังไงอะพี่ ที่เขาจุดพลุขึ้นไปนะบั้งไฟอ๋อ
ใช่เป็นบั้งไฟไงคะขอฝน
ไอ้ถ้าอะไรนะเชื่อในสิ่งที่เฮ็ดเฮ็ดในสิ่งที่เชื่อ
ขอ <laughs> นั่นแหละ
แม่นบ่
เนี่ยค่ะก็คล้ายๆกันนะคะงานนี้ค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นการจัดงานบุญนะคะของทาง
อ๋อครับ ครับผม
กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะ
อ่า นอกจากนั้นนะครับยังมีกิจกรรม Big Cleaning Day ด้วยพี่เพื่อให้
ทำความสะอาดนะคะ
ใช่ครับผมเพื่อให้บุคลากรของอบจนะครับนักเรียนแล้วก็ชาวบ้านนะครับร่วมกันทำนุบำรุงนะครับสืบทอดพระพุทธศาสนานะครับรู้จักรักสามัคคีรักการทำดีมีจิตสาธารณะอันจะเป็นการพัฒนาตนเองและสังคมส่วนรวมให้ดีขึ้นต่อไป
ค่ะก็ทางเจ้าหน้าที่นะคะบุคลากรในสังกัดขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ก็ไปร่วมกันทำความสะอาดนะคะกวาดใช่ไหม
ครับ ครับผม ครับ อ่ากวาดวัดใช่ไหมครับผม
กวาดลานวัดบริเวณวัดพนมรอกนะคะทำความสะอาด Big Cleaning Day นะคะในกิจกรรม
ครับ
สัปดาห์ บุญพัฒนานะคะ
ครับผม อ่าอ่า
ประเทศไทยเราเพิ่งหมดหน้า
ครับ
อะไรนะที่ผ่านมา
หน้าหนาวหรือเปล่า
ใช่ไหม เพิ่งหมดหน้าหนาวเพิ่งหมดหน้าหนาวไปเมื่อสิ้นเดือน
หน้าหนาว ครับผม
ใช่ไหมคะสิ้นเดือนกุมภาพันธ์
สิ้นเดือนกุมภาใช่ครับ
ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าประกาศเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการแล้วนะคะก็เลย
ครับผม
เอาข้อมูลตรงนี้เนี่ยทางของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
ครับ อ่า
กับทาง
กับ
กรมอนามัย
ครับ
เอามาเป็นข้อมูลให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนิดนึงเพราะเขาบอกว่าปีนี้เนี่ยจะร้อนกว่าปีที่แล้ว
ครับผม โอ้โห43องศาเหรอพี่พุ่งสูงสุด
อุณหภูมิอาจจะพุ่งสูงสุดถึง
โอ้
43 องศาเซลเซียสนะคะเขาก็เลยมีการจับมือกันทั้งจากกรมอนามัยจากกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็
ครับ อืม ครับ
ในการเฝ้าระวังและสื่อสารเตือนภัยความร้อนให้กับประชาชน
ครับผม
นะคะเพราะว่ามีการคาดการณ์เอาไว้นะคะว่าช่วงกลางเดือนมีนาคมเดือนนี้แหละ
อืม โห
ไปจนถึงปลายเดือนเมษายนนะคะคุณผู้ชมอากาศจะร้อนอบอ้าวโดยทั่วไปนะคะแล้วก็จะมีอากาศร้อนจัดในหลายพื้นที่ด้วยโดยคาดว่าอุณหภูมิค่ะ
โอ้ ครับผม
จะสูงสุดนะคะอยู่ที่ประมาณ
อ่า
40-43 องศาเซลเซียส
จะร้อนเพียงใดนะครับ ดูทางนี้ครับ ไม่มีใครทำอะไรเขาได้ครับฮัลโหลวู้ วู้
นี่แหละค่ะบรรยากาศนะริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะเดี๋ยว
อ่า สวัสดีครับ
<laughs> มีโต๊ะว่างไหมคะ
มีโต๊ะว่างไหม
ปากแดงๆช่วยใจด้วยค่ะ
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศริม
บรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะของเมืองปากน้ำโพเราก็ถือเป็นอีกเสน่ห์หนึ่งใช่ไหม
แม่น้ำเจ้าพระยาครับผม อ่า ความร้อนเพียงใดครับผมทำอะไรพวกนี้ไม่ได้ครับผม
เข้าสู่ความร้อนต่อใช่ไหม
ครับผม
40-43 องศาเซลเซียสคุณผู้ชมเตรียมตัวเตรียม
ครับ
พัดลมเตรียมเอาไว้เลยนะคะ
อ่า เตรียมแอร์ไว้เลย
<laughs>
ฮ้อนแน่
ค่ะเขาก็เลยมีการประกาศเตือนประชาชนให้ระวังเรื่องของป้องกันสุขภาพจากความร้อนด้วยนะคะเพราะว่าอากาศร้อนแบบนี้เนี่ยมันก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพที่สำคัญแล้วก็คือโรค
ครับ อืม ใช่ ครับ
heat stroke นะคะ heat stroke เนี่ยเกิดขึ้นได้ในช่วงหน้าร้อนนะคะแล้วก็ร้อนจัดเนี่ย
เออ นี่สำคัญนะ ครับผม
การป้องกันก็คือคุณผู้ชมอย่าไปอยู่ในที่กลางแจ้งอย่าไปตากแดดเป็นเวลานานๆนะคะแล้วก็ต้อง
ครับผม เหมือนช็อกไปดื้อๆเนาะใช่ไหม่
ใช ร่างกายขาดน้ำนะคะที่สำคัญเนี่ยต้องดื่มน้ำบ่อยๆนะคะดื่มน้ำให้เยอะๆเลยนะคะหากว่า
ครับผม ครับอืม
อาการเนี่ย
ครับ
มันก็ถ้าเกิดคนเป็นเนี่ยก็จะมีอาการแต่เล็กน้อยนะคะไปจนถึงที่รุนแรงถ้าขั้นรุนแรงเนี่ยเสียชีวิตได้เลยนะคะ
อืม โอ้โหอันนี้เขาแจ้งบอกว่าให้หลีกเลี่ยงการดื่มชากาแฟที่สำคัญเลยสำหรับผมน้ำอัดลม
ค่ะ น้ำอัดลม
โอ้
มันจริงๆมันน่าจะสดชื่นใช่ไหม
เออมันน่าจะสดชื่นนะแต่ว่ามันเออแล้วก็แอลกอฮอล์ด้วย
ใช่แอลกอฮอล์นี่สำคัญที่สุดเลย
ครับผม สำคัญที่สุดเลยจะเลิกได้ไหม
นะคะอากาศร้อนๆเนี่ยอย่าดื่มเลยนะคะ
ครับผม
หากต้องทำกิจกรรมกลางแจ้งนะคะก็เราก็ต้องสวมเสื้อผ้าที่มันสามารถระบายอากาศได้ดีแล้วก็ที่สำคัญครีมกันแดดนะคะก็ต้องทาทุกครั้งด้วยนะคะหากอุณหภูมิสูงสุดขึ้นไปที่
ครับ เออ ใช่ ครับผม อืม
43 องศาเซลเซียสนะคะเราก็ต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษแล้วก็ต้องหมั่นสังเกตอาการเสี่ยงจากโรคฮีทสโตรกด้วยนะคะ
ครับ อ่า หากพบผู้ป่วยครับผมที่มีความเสี่ยงนะครับให้รีบพาผู้ป่วยเนี่ยเข้าไปที่ร่มนะครับหรือห้องที่มีความเย็นนะครับหรือปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับแล้วก็ให้โทรแจ้ง1669ครับผมรีบ
ค่ะ ค่ะ
นำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลโดยเร็วครับอ่า
ก็
อืม
เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะโรคฮีทสโตรกนะคะเป็นอันตรายที่มากับ
ครับผม
หน้าร้อนนะคะคนที่ต้องทำงานกลางแจ้งอันนี้เนี่ยต้องแบบหมั่นสังเกตอาการตัวเองนะคะแล้วก็พยายาม
ครับผม ใช่ ครับ
อาจจะหลบแดดบ้างนะคะชั่วพักชั่วครู่นะคะแล้วก็ต้องดื่มน้ำเยอะๆด้วยเพราะว่าร่างกายเรามันอยู่ในกลางแจ้งความร้อนเนี่ยนะคะเราก็ต้องเติมน้ำในร่างกายนะคะ
อ่า ครับผม เป็นไงวันนี้ภารกิจพี่
ภารกิจปภ.ก็ไปเติมน้ำเหมือนกัน
อ่าอย่างนี้ ไอ้ก็ต้องเติมน้ำให้กับชาวบ้าน
เติมน้ำให้กับชาวบ้านนะคะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในการขาดแคลนน้ำในการอุปโภค
ครับผม
แล้วก็บริโภคนะคะ
ครับ
ก็ลงไปสนับสนุนน้ำค่ะในพื้นที่ของตำบลบางเคียน แล้วก็โรงเรียนวัดบางเคียนของอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
ครับผม
48,000 ลิตรด้วยกัน
อืม
นะคะแล้วก็ลงไปสนับสนุนเครื่องติดตั้งเครื่องสูบน้ำนะคะเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่ประสบปัญหาภัยแล้งนะคะ
ครับ
ติดตั้งเครื่องสูบน้ำ2เครื่องนะคะเพื่อทำการสูบน้ำเข้าสระประปาหมู่บ้าน
ครับ
ในพื้นที่ของหมู่7บ้านหัวพรวงตำบลวังมหากรอำเภอท่าตะโกนะคะก็ตรงจุดนี้เนี่ยมีชาวบ้านกว่า 400 ครัวเรือนด้วยกัน ก็จะสามารถได้ใช้ประโยชน์จาก ตรงนี้นะคะ
ครับ
ส่วนการเป่าล้างบ่อบาดาลค่ะ หมู่ 4 บ้านร่องหอยนะคะที่ตำบลวังน้ำลัด แล้วก็หมู่ที่ 21 ของบ้านวังศรีครามตำบลสำโรงชัยอำเภอไผ่สาลี 3 บ่อด้วยกันนะคะไปทำการเป่าล้างเพื่อ เตรียมความพร้อมนะคะในการที่จะใช้งานบ่อน้ำบาดาลในช่วงของหน้าร้อนนี้ แล้วก็การขุดเจาะบ่อบาดาลค่ะ วัดท่าไม้นะคะอย่างที่เราเล่าข่าวให้คุณผู้ชมฟังนะคะที่วัดท่าไม้ตำบลท่าไม้อำเภอชุมแสง 1 บ่อด้วยกัน
ครับ
แล้วก็นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีเป่าล้างบ่อน้ำบาดาลอีก2พื้นที่หลายพื้นที่เลยแหละเรายกมาให้คุณผู้ชมฟังที่บริเวณโรงเรียนโค้งสวอง
โค้งสวอง คือที่ไหนพี่
ที่ ไผ่สาลีโพประสาทตำบลโพประสาท
โค้ง เราอ่านว่าสวอง
โค้งสวอง
เขียนยังไง
นี่ไงสอเสือวอแหวนออ่างงองูสวอง
<laughs> อ่านยาก
<laughs> ความลึก 30 เมตรค่ะ ปริมาณน้ำ2ลูกบาศก์เมตรนะคะ แล้วก็ภายในบริเวณโรงเรียนวัดโค้งสวอง
ครับ
ไผ่สาลี ความลึก 42 เมตร ปริมาณน้ำ 5 ลูกบาศก์เมตร
อ่า
นี่ก็เป็นภารกิจนะคะของทางฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ครับผม
ฝาก
ฝาก ฝากเพจ
ตลาดนัด
ตลาดนัดอบจครับผมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็เข้าไปชมผลิตภัณฑ์ของ
อบจ. ค่ะ ค่ะ
กลุ่ม
ของดีของจังหวัดนครสวรรค์นะคะแต่ละพื้นที่นะคะก็ใครที่มีความสนใจในเรื่องของผ้าไทยนะคะผ้าทอก็สามารถเข้าไปติดตามชมกันได้มีหลายพื้นที่หลายกลุ่ม
ของดีแต่ละตำบลนะครับผมนะครับ ครับผม ครับ
18 กลุ่มด้วยกันที่ทางอบจ.นครสวรรค์เราลงพื้นที่นะคะไปทำการ
อ่า ใช่ครับผม
เยี่ยมชมไปให้การสนับสนุนนะคะในเรื่องของผ้าทอ
ครับผม ครับ
นะคะของจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆค่ะที่มีการลงขายในเพจของตลาดนัดอบจ.ด้วย
ครับ
ก็เป็นสินค้าของดีของแต่ละพื้นที่แต่ละตำบลนะคะเข้าไปติดต่อได้เลยนะคะก็สอบถามนะคะรายละเอียดกันได้ในเพจตลาดนัดอบจ.แล้วก็ในเรื่องของภาษีค่ะก็ต้องเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครสวรรค์นะคะในการร่วมมือร่วมใจกันชำระภาษีและค่าธรรมเนียมท้องถิ่นให้ตรงเวลาค่ะซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะมีอำนาจหน้าที่ในการจะเก็บรายได้จากภาษีนะคะค่าธรรมเนียมแล้วก็รายได้อื่นๆเพื่อที่จะนำไปพัฒนาท้องถิ่นและบริการสาธารณะแก่ประชาชนให้ครอบคลุมพื้นที่ทั่วทั้งจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ท้องถิ่นดีภาษีช่วย ท้องถิ่นสวยภาษีสร้าง ภาษีน้ำมันนะคะสามารถยื่นแบบรายการและชำระภาษีได้ภายในวันที่ 20 ของทุกเดือนค่ะ ภาษียาสูบนะคะยื่นแบบรายการและชำระภาษีได้ภายในวันที่ 20 ของทุกเดือนเช่นเดียวกัน ภาษีโรงแรมค่ะยื่นแบบรายการและค่าธรรมเนียมภายในวันที่ 10 ของทุกเดือนค่ะ คุณผู้ชมนะคะสามารถยื่นแบบรายการแล้วก็ชำระภาษีได้ที่ฝ่ายเร่งรัดและจัดเก็บรายได้กองคลัง องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ หรือโทรศัพท์หมายเลขนะคะ 056803569 ต่อ 402ถึง404 นั่นเองค่ะ
พี่เมียว
ค่ะ
<laughs>
จะมืดแล้ว
จะมืดแล้วพี่เฮ้ย
ต้องรีบไปแล้ว
เราถ่ายตั้งแต่ตอนพระอาทิตย์ขึ้นนะ
พระอาทิตย์ ยังอยู่ข้างบนอยู่ตอนนี้หายไปแล้ว
นี่ไง ตอนนี้เราต้องติดตะเกียงแล้วนะเห็นไฟข้างหลังไหม
จะมีจินนี่ไหม
พี่ลองไปถูยังร้อน <laughs> ยังร้อน
อาจจะไปถูตะเกียงอาจจะมีแบบ
ผมว่าได้เวลาแล้วเพราะว่าตะวันได้ลาลับไปแล้ว นี่ไงคำพูดเป็นไง
ลาลับ ตะวันลาลับ สำนวน
เออภาษาไทยก็ยิ่งอ่อนๆอยู่ ภาษาอังกฤษไม่ได้เลย
ค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารและภารกิจต่างๆขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ได้นะคะในรายการที่นี่อบจ.ค่ะทุกวันศุกร์นะคะแล้วก็สามารถติดตามได้ทางช่องทางเพจ
ครับผม ครับผม
Facebook องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็ช่อง YouTube องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ทั้ง2ช่องชื่อเดียวกันเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ไหนวะเมื่อกี้ไม่ได้
วัน นี้ย้อนไม่ค่อยทำงานอ่ะ
เอินมากเลย ครับ
แล้วป่วยช่วงนี้ยอดป่วย
ป่วยเมื่อคืนไปเที่ยวมาป่วย
นะคะป่วย ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ไม่สบายครับผม
ไม่สบาย เดี๋ยวขออนุญาตให้ยอดไป พักผ่อนนะคะพักผ่อนนะคะแล้วก็
พักผ่อนก่อนนะครับ ได้สักแก้วหนึ่งก็ยังดี
<laughs> น้ำอัดลม
น้ำบัลลมสักแก้วหนึ่งก็ยังดีครับ
โอเคจะได้สดชื่นใช่ไหมคะวันนี้เราสองคน
งั้นวันนี้ ขอตัวไปก่อนดีกว่า
ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้เดี๋ยวก็แล้วก็ติดตามข่าวสารอย่าลืมนะคะ
ครับผม
เข้าไป ติดตามได้ทางเพจ Facebook
Facebook องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์และช่อง YouTube องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ครับผมแล้วก็วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ